สวัสดีครับผม ก็ ทำนาทำไร่นะครับผมทำการเกษตรเนาะตอนนี้ก็ประสบปัญหากันค่อนข้างเยอะนะครับผมเนาะปัญหาที่หนักอึ้งที่สุดตอนนี้ผมเชื่อว่า ว่าพี่น้องเกษตรกรทุกคนเจอนะครับผมก็คือปัญหาในเรื่องของราคาผลผลิตที่รับซื้อนะครับ คือเมื่อราคามันน้อยหรือว่ามัน เสมอกับทุนที่เราลงทุนทำไปเนี่ยนะครับผมทุกอย่างมันจะหยุดชะงักเลยทันที แน่นอนครับผมหากว่าราคาอยู่ประมาณถ้าเป็นข้าวนาปรังนี้นะครับผมราคาอยู่ ถ้าไปขายจริงๆก็อยู่ประมาณห้าบาทห้าบาทสามสิบนะครับผม มัน มันน้อยนิดมากนะครับผมเมื่อเทียบกับการลงทุนนะครับ เนื่องด้วยว่าปัจจัยลงทุนทุกวันนี้นะครับผมก็จะเป็นปุ๋ยยา สารป้องกันกำจัดต่างๆหรือแม้แต่น้ำมันเองนะครับผมน้ำมันที่เป็นปัจจัยหลักเหมือนกันนะ ในการทำไร่ทำนานะครับผมมันค่อนข้างสูงขึ้น นะฮะสูงขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยนะฮะหลายเท่าตัวนะครับผมแต่เมื่อเปรียบเทียบกับราคา จำหน่ายผลผลิตนะครับผมมันน้อยนิดต่ำลงไปนะครับผมก็มีหลายคนหลายท่านที่ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าทำไมไม่หยุดทำไร่ทำนานะครับผมคือก็ อธิบายสั้นๆว่าถ้าหยุดไปปุ๊บนะครับผมอาชีพนี้ไม่มีเลยพอไม่มีอาชีพปุ๊บมันก็ไม่มีรายได้ นะครับผมถ้าจะบอกว่าทำไมไม่หาอย่างอื่นทำอย่างเงี้ยครับผมคือความสามารถของแต่ละพื้นที่มันต่างกันไปนะครับผม จะให้ไปนั่งทำงานออฟฟิศจะให้ไป ทำอย่างอื่นอย่างเงี้ยมันไม่สามารถทำได้นะครับผมมันก็เลยต้องทำนาทำไร่นะครับผมแล้วถามว่าเปลี่ยนเป็นพืชอย่างอื่นทำไมไม่ปลูกอย่างอื่นขายอย่างเงี้ยครับผมก็ในพื้นที่เองจริง ที่แสดงให้เห็นนะครับผมมันไม่ได้มีเฉพาะข้าวเนาะ พืชอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นผักเอ่ยผลไม้เอ่ยนะครับผมฟักแฟงแตงโม อ่า มะพร้าวมะพร้าวมะม่วงอะไรเงี้ยครับผมทุกวันนี้ผลผลิตทางการเกษตรเยอะมากครับ อ้อยเอ่ยมันเอ่ยนะครับผมเยอะมากครับผมคือทุกอย่างมันเยอะไปหมดนะครับผมผักถามว่าเยอะไหมทุกวันนี้เยอะมากเหมือนกันนะครับ คือแค่ในพื้นที่โซนนี้นะครับผมก็ทำผักหรือผลิตผักนะฮะก็วันวันหนึ่งขึ้นไปหลายตันเหมือนกันนะฮะดังนั้นถ้าเกิดว่าต่างคนต่างไปทำนะครับผมมันก็จะตันมันก็จะอื้อไปหมดแล้วก็ เชื่อว่าราคาก็ตกต่ำอีกเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งแต่ละอย่างมันก็ต้องลงทุนถูกไหมฮะพอลงทุนไปปุ๊บแล้วมันได้กลับมาน้อยหรือกลับมาไม่เพียงพอนะครับผมเนาะอาชีพมันไม่สามารถหล่อเลี้ยงครอบครัวได้เนี่ยมันก็เกิดปัญหา นะฮะปัญหาหนึ่งก็คือในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันนะครับผมมันไม่ไหลไม่เคลื่อนที่เนี่ยนะครับผมการพ่อค้าแม่ขายต่างๆก็จะ ติดกันไปเป็นร่างแหกันไปเรื่อยๆนะฮะดังนั้นถามว่าวิธี ที่เราภาคเกษตรอยู่ได้ก็คือในเรื่องของราคา นะครับผมการหยุดเนี่ยคือมันหยุดไม่ได้จริงๆนะครับผมหยุดด้วยที่ว่าหนึ่งนะครับบางคนไม่มีอาชีพอื่นเลยก็ต้องไปเช่าไร่เช่านาทำถ้าหยุด ก็คือค่าเช่าก็ต้องจ่าย แล้วผลผลิตไม่ดีอย่างนี้ หรือราคาไม่ดีอย่างนี้ แล้วจะเอาที่ไหนมาจ่ายค่าเช่าอะไรเงี้ยครับผมอันนี้คือพยายามให้เข้าใจถึงหลายภาคส่วนนะครับผมคือบางคนบางท่านก็ที่จะมองว่าทำไมไม่หยุดรู้ว่าขาดทุนอะไรเงี้ยคือถ้าหยุดไปปุ๊บเราก็ไม่มีอาชีพอื่นทำนะฮะลองลองคิดในมุมกลับกันก็แล้วกันนะครับผมเนาะคนที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับผมมีไม่ใช่น้อยๆนะครับผมมีเกษตรกรเองนะครับผมมีหลายแสนราย ซึ่งถ้าเกิดว่าต่างคนต่างหยุดต่างคนต่างไม่ทำต่างคนต่างหาอาชีพนะครับผมเพราะว่าอาชีพเนี่ยมันมันคงจะล้นนะครับมันมันไม่มีอะไรที่เหมาะสมหรือดีที่สุดนะครับผมเพียงแต่ว่าจะบอกให้ฟังว่าภาคพื้นที่ที่เป็นภาคเกษตรนะครับผมมันไอ้นี่มันทำไปแล้วมัน คือทำไปแล้วเนี่ยมันหยุดไม่ได้จริงๆนะครับผมถ้าหยุดก็คือเตรียมตัวเตรียมตัวเอ่อเริ่มนับหนึ่งใหม่เลยนะครับผมแล้วภาคเกษตรเป็นภาคที่ราคาพวกเนี้ยเป็นตัวพยุงเนาะนะครับผมก็เล่าเป็นประสบการณ์แล้วกันนะครับว่าคือแม้แต่แม้แต่เราเองเนี่ยผมเองเนี่ยไม่ได้มีอาชีพเดี่ยวนะครับผมก็คือทำหลายๆอย่างด้วยนะครับผมก็ยังถือว่าอยู่ลำบากนะครับผมหากเรามีอาชีพเสริมด้วยหากเรามีอาชีพหลักที่ไม่ใช่นาใช่ไร่ใช่ภาคเกษตรนะครับผมมันอยู่ได้ครับเพราะว่าอาชีพเหล่านั้นนะฮะมันหล่อเลี้ยงอยู่แล้วทุกๆเดือนทุกๆปีไปแต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่านึกถึงใจคนที่เขาไม่ได้มีอาชีพแบบนี้นะครับเขาจะอยู่ยากมากๆนะครับผมแล้วก็เงินหมุนเวียนต่างๆไม่มีรายจ่ายมันจะคงตัวแล้วก็เพิ่มขึ้นนะครับผมแต่รายรับเนี่ยมันมีแต่จะลดลงแล้วก็ขาดหายไปมันถึงทำให้ครอบครัวมันอยู่ลำบากนะครับผมเนาะวันนี้ก็เอาภาพเหล่านี้มาสะท้อนให้ฟังแล้วกันนะครับผมเนาะราคาผลผลิตเนี่ยเป็นอะไรเป็นตัวพยุงเลยก็ว่าได้นะครับผมเนาะครอบครัวภาคเกษตรนะครับผมให้อยู่รอดนะฮะก็อยากให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับผมลงมาบริหารจัดการช่วยอีกทางหนึ่งแล้วกันนะครับผมหรือหาแนวทางวิธีการในเรื่องของอาชีพอะไรต่างๆที่อยากให้เสริมนะครับผมลงมาแนะนำกันอีกทางหนึ่งนะครับผมก็คงจะฝากเล่าไว้กับประเด็นแค่นี้ครับผมเจอกันใหม่สวัสดีครับ